สวัสดีครับพบกับทางปอมนะครับช่อง PeakHD วันนี้เรามีตัว ZIDOO นะครับที่เป็นตัว High End ของ Media Player เลยที่เข้ามาทำตลาดในตอนนี้นะครับซึ่งตัว UHD 8000 เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปล่าสุดของ ZIDOO เขาแล้วนะครับในปี 2025 นี้โดยเขาได้เปลี่ยนนะครับโดยการใช้ตัว CPU ใหม่ RAM ให้มากขึ้น Storage ก็ให้มากขึ้นนะครับในเรื่องของความจุต่างๆ หรือการรองรับ Hard Disk หรือในเรื่องของการอัปเกรดของชิป ไม่ว่าจะเป็นตัว XMOS หรือว่าตัวชิป DAC นะครับที่อยู่ข้างในดีขึ้นกว่าตัว UHD 5000 นะครับที่ผ่านมาเลย แล้วมันมีตัวสเปคอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับสำหรับตัว UHD 8000 นะครับสำหรับ UHD 8000 นะ ถ้าเราดูตัวสเปคเบื้องต้นก่อนเลยเนี่ย CPU เขานะครับจะเป็นตัว Amlogic S928X-K นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้ว โดยที่ใน Media Player ตอนนี้เนี่ยในไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ ZIDOO เอง หรือแบรนด์ของยี่ห้ออื่นนะครับก็เริ่มมาใช้ตัว Amlogic กันแล้วนะครับซึ่ง Realtek ตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วนะครับเป็นชิปเซ็ตใหม่ของ Amlogic แล้วข้อดีก็คือว่าตัวนี้มันทำให้มีการ decoding แล้วก็รองรับตัว resolution ภาพถึง 8K แล้ว ซึ่งดีกว่าทุกๆรุ่นที่ผ่านมานะครับรวมถึงเรื่องของภาพด้วย มีการใช้ AI มาช่วยประมวลผลในการปรับภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่ต้องการนะครับหรือว่ามีการให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับในคะแนนของต่างประเทศเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งรีวิวของทางยุโรปนะครับหรือฝั่งอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีการให้คะแนนของ Media Player รุ่นนี้ไว้ค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าให้ค่าภาพแล้วก็เสียงเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดีกว่า Media Player หลาย ๆ รุ่นในตลาดตอนนี้นะครับและนะครับในเรื่องของตัว CPU ที่ผมพูดไปนะครับเรามาพูดถึงตัว RAM กันหน่อย ครับแล้วก็ในเรื่องของตัว RAM นะครับให้มาถึง8 GB DDR4 นะครับแล้วก็ตัว Storage นะครับให้มามากถึง64 GB eMMC นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะให้มาค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับตัว Media Player รุ่นนี้ RAM ให้มาถึง 8 แล้ว แล้วก็ Storage ให้อยู่ที่ 64 นั่นเอง แล้วในเรื่องของจุดเด่นของ Media Player ตัวนี้คืออะไรนะครับเราอาจจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับจากตัวเครื่องเลยนะครับที่มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วเหตุผลที่ใหญ่มันเพราะอะไร1นะครับก็คือมันจะมีตัว LED ข้างหน้าเครื่องนะครับอันนี้ผมขอพูดเรื่องของการเชื่อมต่อและพอร์ตไปด้วยเลย LED ข้างหน้าเครื่องแสดงผลขนาดใหญ่นะครับมีสกรีนไว้เรียบร้อยนะครับข้างหน้าเครื่องเปิดขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอกับตัวของช่อง storage สำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับสามารถที่จะเปิดได้ทั้งสองฝั่งก็สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ได้นะครับสำหรับใครที่มีฮาร์ดดิสก์นะครับที่มากกว่า 1 หรือ 2 ลูกเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบทั้ง 2 ฝั่งนี้ได้เลย แล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยตัว power supply ด้านในนะครับชิปเซตด้านในก็มีการปรับและทำให้ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมี insert ตัวด้านในของเครื่องไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ หลักๆนะครับเรามองง่ายๆเลยก็คือว่าเขาจะมีตราตัว Hi-Res Audio ตรงนี้ด้วยที่มุมนี้นะครับให้เราทราบว่าเครื่องนี้เป็น Hi-Res ที่สามารถเล่นเสียงระดับ High End ได้หรือแบบสูงได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเสา Wi-Fi นะครับแล้วก็จะมีเสาบลูทูธด้วยอยู่เสาหนึ่งนะครับซึ่งเสาพวกนี้นะครับก็ไว้รับสัญญาณนะครับเรื่องของ Wi-Fi แล้วก็บลูทูธนั่นเอง Wi-Fi นะครับได้ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับรองรับ Wi-Fi 6 แล้วนะครับตัวบลูทูธนะครับเป็น 5.2 นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวของชิปประมวลผล GPU คือ CPU เรารู้แล้วว่าเป็น 928 แต่ว่าถ้าเป็นตัว GPU เนี่ยมันจะเป็นตัว Mali ชิปรหัสใหม่นะครับเป็น Mali G57 นะครับ MC2 นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่และเป็นชิปประมวลผลกราฟิกใหม่ด้วยนะครับของตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะการันตีได้ว่ามีความใหม่ทุกๆอย่างนะครับในตัวเครื่องนี้แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีที่อัปเดตมาเต็มล่าสุดแล้วจริงๆนะครับเครื่องนี้นะครับมีข้อโดดเด่นก็คือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ HDMI นะครับที่เป็นแบบ out แบบ 2 ช่องที่เป็นแบบ main stream ก็คือ main หลักของเครื่องก็คือมี HDMI ช่องหนึ่งสำหรับปล่อยทั้งภาพและเสียงนะครับอันนี้เป็นช่องปกติทีนี้เขาจะมีช่องสำรองนะครับที่ว่าเป็น HDMI out สำหรับเสียงอย่างเดียวสำหรับท่านใดที่ต้องการต่อเครื่องเสียงแยกเครื่องเสียงแบบเก่านะครับหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับมันสามารถใช้ตัว HDMI ตัวที่เป็นแบบตัวรองเนี่ยครับที่เป็นแบบเสียงอย่างเดียวเนี่ยรองรับด้วยนะครับซึ่งทั้ง2พอร์ตเนี่ยรองรับเสียงนะครับที่เป็นแบบ Atmos DTS:X รุ่นใหม่นะครับแบบใหม่ได้หมดแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฉะนั้นตัวเครื่องนี้นะครับจึงค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับในการที่เราจะซื้อไปรวมถึงมีพอร์ตตัว XLR นะครับสำหรับคนที่เล่นชุด home theater นะครับมีพอร์ต XLR ซึ่งพอร์ต XLR ส่วนใหญ่มันอยู่ใน home theater ที่เริ่มที่เป็นระดับ mid end ถึง high end ขึ้นไปนะครับช่วยทำให้เสียงเนี่ยในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเรามาเริ่มจากด้านหลังเครื่องกันเลยด้านหลังเครื่องถ้าเราเช็คเลยนะครับจากด้านหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของสาย power ที่เสียบอยู่ที่220 โวลต์นะครับเสียบเข้าไปที่ด้านหลังนะครับเป็นสายไฟ AC นะครับต่อไปเป็นพอร์ตช่อง RS 232 นะครับแล้วก็พอร์ตที่เอาไว้รีเซ็ตแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นช่อง coaxial นะครับกับ optical สำหรับพอร์ตในเรื่องของเสียงนะครับแล้วก็จะมี HDMI out นะครับที่ผมพูดไปนะครับที่เป็นแบบ main นะครับแล้วก็ HDMI out ที่เป็นแบบ audio only นะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้เหมือนกันสำหรับปล่อยเสียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัว Gigabit LAN อันนี้มี LAN ให้ด้วยนะครับเป็นแบบ Gigabit แล้ว แล้วก็ USB 3.0 นะครับตรงนี้มีให้ 2 ช่องนะครับที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมี USB Audio In ซึ่ง USB Audio In อันนี้มีข้อดีนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้ใช้ตัวชิป DAC ที่เป็นตัวรหัส ESS 9069Q นะครับที่เป็นตัว DAC ตัวใหม่ ฉะนั้นเนี่ยพอเรามี USB Audio In เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เครื่องนี้นอกจากจะเป็น Media Player แล้วเนี่ยมันยังทำตัวเหมือนเป็นตัว DAC หรือว่า DAC คุณภาพสูงได้อีกด้วย โดยการต่อผ่านช่อง USB Audio In นี้เข้าไปสำหรับใครที่ต้องการฟังเพลงนะครับที่ต้องการให้เสียงที่ดีที่สุดนะครับต่อชุด Home Theater หรือว่าลำโพงที่บ้านคุณ แล้วให้เสียงคุณภาพดีที่สุด ตัวนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาช่วยทำให้เสียงเนี่ยดีขึ้น หรืออาจจะให้คุณภาพในด้านอื่นๆที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็จะมีตัว IR in นะครับพอร์ตแล้วก็จะมี trigger นะครับที่เป็น out 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมี analog output นะครับให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี XLR พอร์ตของ R แล้วก็พอร์ตของ L นะครับ ก็คือซ้ายและขวานั่นเองนะครับให้ ซึ่งตัวนี้มีเฉพาะใน UHD 8000 นะครับ เพราะว่าในรุ่นล่างๆ จะไม่มีพอร์ต XLR ให้นะครับสำหรับตัว UHD 8000 จึงเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากที่สุดแล้วในตอนนี้สำหรับใครที่ต้องการซื้อนะครับตัว Media Player สักตัวหนึ่งแล้วให้ในเรื่องของภาพและเสียงที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ สำหรับตัวรีโมทของเครื่องนะครับ ก็ยังให้เป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบเป็นตัวที่เป็นรีโมทบลูทูธแล้วกันนะครับ มันจะมีความแตกต่างจาก Z9X8K หน่อยตรงที่ว่าตัวนั้นจะเป็นรีโมททรงแบบนี้เลย สีคล้ายกันมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ไม่ใช่บลูทูธตัวนี้จะเป็นบลูทูธก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้ครบถ้วนแล้วนะครับขึ้นลงซ้ายขวาเปลี่ยน sub เปลี่ยนเสียงบวกลบเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของ key function ต่างๆเขามีมาให้เขามีในเรื่องของการ pause หยุดนะครับหรือว่า forward ก็มีมาให้ มีปุ่ม home ปุ่มอะไรเงี้ยให้ครบหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนกับรีโมท ZIDOO ที่ผ่านมาแหละ แล้วก็จริงๆ ตัวนี้ก็จะมีแสงไฟเรืองแสงด้วยนะครับ แล้วก็จะเรืองแสงขึ้นมาได้นะครับประมาณนั้น ทีนี้ในกล่องเขายังมีสาย HDMI นะครับที่เป็นเวอร์ชัน2.1 มาให้ด้วย อันนี้พอร์ต HDMI ด้านหลังผมลืมแจ้งนะครับ มันเป็นพอร์ต HDMI เวอร์ชัน2.1 แล้ว 2.1 ก็คือมันรองรับพวก 8K ได้นะครับ แล้วก็ตัวสายที่เขาแถมก็คือแถมมาให้แล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่มีป้ายด้วยนะครับว่ารองรับ Ultra HDMI Cable 8K นะครับสูงสุดอยู่ที่ 60 Hz นะฮะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้นะครับรองรับอยู่ที่ประมาณ 8K 60 Hz นะครับสำหรับตัว Resolution ครับแล้วก็อันนี้เราจะเป็นตัวของเมนูนะครับของตัวเครื่อง UHD 8000 นะครับที่ต้องบอกว่าเขา modify อะไรมาค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิมใหม่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าเราไปดูตัว Media Center Poster Wall Music Player App แล้วก็ Setting อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมีความคล้ายคลึงของรุ่นเก่าอยู่นะครับสำหรับตัว UHD 5000 ก็คือมาให้อย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าเขาก็จะมีลูกเล่นบ้างนะครับ มีแบบเลื่อนไปแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของ motion icon ลงด้านล่างก็จะเพิ่มแอปนะครับจากในตัวเครื่องได้นะครับที่เราลงไว้ประมาณนั้นนะครับวางไว้ได้ประมาณนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็น Quick Access เข้าใช้งานแบบรวดเร็วนั่นเองทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าในแต่ละจุดมีอะไรที่ดีขึ้นมาบ้างแตกต่างจากเดิมมาก เริ่มจาก Media Center กันก่อนเลย ผมเข้ามานะครับในความรู้สึกผมยังมีความคล้ายคลึงนะครับจากกับ Media Center นะครับตัวเก่าๆอยู่ เขาก็จะมีด้านซ้ายก็จะมีเรื่องของการ Access ไม่ว่าจะเป็นตัว Hard Disk เราหรือ Storage ภายในเครื่องหรือ SMB NFS นะครับหรือระบบ Network ซึ่งสามารถที่จะใช้ NAS ได้นะครับในการ Connect กับเครื่องนี้นะครับหรือว่าเล่นไฟล์หนังผ่าน NAS แล้วใช้ตัว Media Player ตัวนี้ประมวลผลทำได้นะครับกดไปทางด้านขวามีในเรื่องของการ Copy การ Paste นะครับ Delete หรือว่า Cut นะครับหรือตั้ง Favorite หรืออื่นๆนะครับเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันสามารถที่จะแก้ไขโฟลเดอร์นะครับในฮาร์ดดิสก์เราได้เลย เปลี่ยนชื่อก็ได้ ลบก็ได้นะครับหรือถ้ามีฮาร์ดดิสก์อยู่เราสามารถที่จะกดอีกทีนึงเพื่อ ทำการเขาเรียกว่าปลดนะครับ หรือว่าทำการ unmount hard disk เราออกนะครับ หรือจะ format นะครับ ก็ทำได้นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ซึ่งต้องระวังนะครับ การ format หรือการอะไรเงี้ยมันจะทำให้ข้อมูลภายในเราหายตรงนี้ต้องระวังในการกดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Media Center นะครับ ทีนี้เราไปดูมีอะไรใหม่ Poster Wall เวอร์ชันใหม่นะครับ มาแล้วนะฮะ ก็ให้นะครับในเรื่องของข้อมูลของคอนเทนต์นะครับหรือว่าปกต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นในการที่เราจะเล่นไฟล์หนังแล้วให้โชว์ปกหรือ category ต่างๆเนี่ยเขามาทำมาได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยนะครับมีภาษาไทยมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเมื่อเรากดเข้าไป เช่นสมมุติว่าผมกดเข้าไปที่อันนี้ Spider-Man No Way Home ก็จะมีเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับของตัวเครื่องนะครับของตัวไฟล์หนังนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับ 4K ไหมเสียง Dolby หรือเปล่าเป็น Dolby แบบไหน Atmos ไหมหรือว่าจะมีเรื่องย่อหรือเปล่ามี director นะครับผู้กำกับหรือว่า cast นักแสดงก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆไว้ให้ สามารถที่จะกด play นะครับหรือว่ากดหัวใจเพื่อเป็น favorite ไว้ก็ได้นะครับเขาก็จะมีปกหนังอะไรต่างๆให้ รวมถึงมันสามารถที่จะแยก category เช่น สมมุติว่าเป็นซีรีส์นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของเช่น เป็นหนังพวก Avenger นะครับที่มีตัวภาค 1 ภาค 2 เขาก็จะรวมนะครับเป็นปกซีรีส์ไว้ให้ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับทำได้ดีเหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวฟิลเตอร์อ่ะผมกดดูหน่อยเห็นไหมเขาจะมีจัดไว้ให้นะครับว่าเป็นหนังปีอะไร หรือว่าเราต้องการฟิลเตอร์หนังแบบว่า อันนี้เป็นหนังฝั่งของเขาเรียกว่ายุโรปหรือว่าฝั่งไทย หรือจะเป็นแบบวิดีโอที่เป็นแบบประเภท 4K หรือว่าเป็นแบบ Blu-ray หรือเป็น 3D อะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีตรงนี้ไว้ให้ ซึ่งเราสามารถที่จะฟิลเตอร์หนังของเราได้นะเพื่อให้ปกออกมาแล้วมันดูแบบว่าเรียบร้อยนะครับ ดูแบบว่าเป็นหมวดเป็นหมู่ แล้วก็ในเรื่องของอันนี้นะครับสแกนปกฮาร์ดดิสก์นะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับค่าต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะ เพราะว่ามันเคยเป็นเวอร์ชันเก่าที่เคยทำมาแล้ว มีการปรับ poster view ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีแสดงรายละเอียดบางอย่างอื่น ๆ ที่ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อันนี้แล้วแต่เรานะครับ มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งดีกว่านะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตัว Music Player นั่นเองนะครับ Music Player เขาทำมาได้ดีขึ้นครับ เขามีตัวของการเล่น เราสามารถที่จะเล่นไฟล์เพลงจากในฮาร์ดดิสก์เราได้นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเล่นผ่านแอปสตรีมมิ่งเพลงต่างๆ หรือ Music Service อื่นๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากเดิมแล้วนะ เพราะว่าเขามีการรองรับตัว Music Service ของตัวอื่นเขาแล้วด้วยนะครับ ที่คนนิยมเล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tidal นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ หรือจะเป็น service ของตัวอื่นนะครับเนี่ยครับ Amazon Music Internet Radio นะครับ Qobuz หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมีให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ Podcast นะครับ แล้วก็ Apple Music ก็มีเนี่ยครับนี่ Apple Music SoundCloud คือเนี่ยตรงเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วนี่ครับมี Music App โหลดลงไปได้ด้วยนะครับในเครื่องและเราใช้งานได้เลย ก็คือแบบใช้ login ด้วย username password ของเราหรือ Account เราได้เลยเพื่อเล่นผ่านเครื่องนี้นะครับแล้วก็มี service อื่นๆด้วยนะครับของ Cloud นะครับก็เป็น Plex Emby นะครับซึ่งบางท่านก็ทราบกันดีว่า Emby กับ Plex เนี่ยบางทีเอาไปสตรีมมิ่งเรื่องของไฟล์หนังที่คุณภาพสูงแบบพวก 4K หรือว่าอาจจะไม่มั่นใจว่าบางเจ้าอาจจะมีแล้ว 8K อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเริ่มมีแล้วนะครับเป็นการให้บริการของบุคคลภายนอกนะครับอันนี้ต้องไปหากันเองส่วน Music Connect นะครับก็จะมี Tidal Connect Rune Ready นะครับ Spotify Connect นะครับ AirPlay DLNA นะครับแล้ว Squeeze Connect ก็มีมาให้ลี่มีเรื่องของ Order ด้วยก็คือ ผมเข้าใจว่าจะเป็นการต่อพวก external CD เข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อใช้งาน เช่นสมมติว่าเรามีพวก external CD มาเสียบแล้วมีแผ่น CD เพลงเอามาเสียบเพิ่มเติมนะครับเล่นผ่านแอปตัวนี้ได้เลย ใน Setting ก็จะมีสแกน Play ตั้งค่าในการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยเมื่อสแกนแล้วเนี่ย Music Video ครับนี่เขาเขียนว่าเป็น Music 8.0 ใช่ไหมครับ มันจะสามารถที่จะโชว์ปกนะครับ มีความคล้ายคลึงกับโชว์ปกหนังของการเล่นไฟล์หนังภาพยนตร์ แต่นี่เป็นโชว์ปกของไฟล์เพลงนะครับ ก็จะให้ในเรื่องของทำให้เราเล่นเพลงไปด้วย มันอย่างน้อยมันมีเรื่องรายละเอียดมาให้ มีอรรถรสมากขึ้น มันสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งโชว์ปกของ Music 8.0 เวอร์ชัน8.0 เป็นไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี insert ขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับ ประมาณนั้น อีกไฮไลท์หนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ จริงๆก็คือจะมีอยู่ใน setting เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องแอปก่อนสำหรับแอปเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็มีการรองรับนะครับในเรื่องของ Play Store อยู่ แต่ผมต้องแจ้งนะว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับอาจจะไม่ได้รับ Certify จาก Google โดยตรงแบบแท้ๆนะ อันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่ามันอาจจะโหลดแอปได้นะครับ แต่อาจจะมีบางแอปที่อาจจะไม่ได้รับ Certify เช่นในบางแอป เช่นอย่าง Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีผลทำให้ Resolution นะครับในการเล่นสตรีมมิ่งบางตัวลดลง ซึ่งอันนี้เป็นนโยบายของทาง ZIDOO นะครับ ซึ่งทางเราก็ไม่มั่นใจว่าเพราะเหตุใดนะครับถึงไม่ทำการขอ Certify จาก Google ให้จบๆไปนะครับ แต่เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัย ZIDOO รุ่นเก่าๆมาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ทราบสาเหตุจริงๆนะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นก็สามารถที่จะโหลดแอปจาก Play Store ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Disney Plus นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆนะครับ YouTube VTV นะครับ MX Player หรือจะเป็นอื่นๆเนี่ยก็ได้นะครับ AirScreen ก็สำหรับเอามือถือ cast ขึ้นบนจอทีวีผ่านเครื่อง UHD 8000 อันนี้ก็ทำได้ มี APK Installer อันนี้มาจากในเครื่องอยู่แล้วนะครับสำหรับช่วยในการลงแอป APK ของเรา มีการตั้งค่าอะไรอื่นๆอย่างเงี้ยอย่างเช่น shortcut key เงี้ยตั้งค่านะครับในรีโมทเราเห็นไหมครับว่ามีสีสีถูกไหมฮะรีโมทเราก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะอัปเดตไม่ตรงกับในรีโมทเรานิดหนึ่งรีโมทเราจะมี 3 สีด้านบนนะครับ เราก็ตั้งสีให้ตรงตามค่า key เขา แล้วก็ใส่สมมุติว่าผมใส่เป็นให้มันกดสีนี้แล้วให้มันกลายเป็นเข้าแอป Plex อย่างเงี้ยฮะพอเรากดที่สีที่เราระบุไว้ที่รีโมทตรงกับในนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าแอป Plex เลย อันนี้ก็เป็น shortcut key นะครับ ประมาณนั้นไฮไลท์อีกสำคัญนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือตัวสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ setting นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างอันนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันจะมี playback playback สำหรับปรับในเรื่องของการเล่นไฟล์นะครับ มีการปรับ bookmark ปรับอื่นแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ซึ่งจริงบางท่านอาจจะต้องไปทดสอบและลองเล่นกันดูครับ แล้วก็สำหรับ Playback ที่เข้ามานะสำหรับผมนะ คือ Playback ยังมีความคล้ายคลึงนะครับกับตัวเดิมอยู่ มีการปรับเรื่องซับ มีการปรับเรื่องเสียง มีการปรับเรื่อง Auto Frame Rate นะครับ ว่าต้องการให้มัน auto ไหมให้ match frame กับทางการเล่นไฟล์หนังหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเนี้ยรายละเอียดตรงเนี้ยเป็นปลีกย่อยนะครับ ซึ่งจริง ๆ บางท่านเนี่ยอาจจะเคยเล่น ZIDOO รุ่นเก่าๆมา ก็เคยปรับมาแล้วนะครับ มี Blu-ray Region ด้วยนะครับ ก็คือสำหรับปรับโซนนะครับ เพื่อให้เล่นกับไฟล์ Blu-ray ให้มันได้นะครับ เพราะว่าถ้า Blu-ray บางที่เนี่ยบางไฟล์ที่มันได้มามันเป็นโซนอื่นก็อาจจะเล่นไม่ได้ มันก็มีการปรับโซนกันด้วยตรงนี้ ต่อไปที่สำคัญจริงๆ ผมมองว่าน่าจะเป็นตัว Display ครับ นี่มีการโชว์ด้วยนะครับ มีไอคอนโชว์ด้วยว่าเป็นไอคอนอะไรนะครับ ติดข้างหลัง Resolution เรา มีในเรื่องของสิ่งที่เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน AI นี่ AI นะครับ Screen Ratio นะครับผมขอเช็คดูหน่อยนะครับว่าปรับได้อะไรบ้าง Screen Scale Screen Scale เขายังปรับเหมือนเดิมนะครับ คือเข้าพร้อมกันขยายออกพร้อมกันนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ HDR นะครับก็มีปรับนะครับ HDR มีปรับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือจะเป็น AI Image Process นะครับที่เป็นมาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่ของตัว CPU ใหม่ ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับภาพนะครับ Enhancement นะครับเนี่ยครับปรับภาพให้ดีขึ้นให้มีเขาเรียกว่าให้ภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แต่ละท่านเนี่ยจะชอบหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับว่าพอเอามาปรับใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคขึ้นไหมกับภาพประมาณนั้นนะครับ มีตัวนี้มาให้ มีเรื่อง Screen Saver อ่ะอันนี้ก็ปกตินะครับไม่มีอะไรเคยมีอยู่แล้วนะครับ Screen Saver เป็นเรื่องของการพักหน้าจอนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของ Display นะครับ ในเรื่องของ Playback ไปแล้ว Display ไปแล้ว ต่อไปเป็น Audio อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยครับ Audio สำหรับผมก็คือตื่นตามากนะครับ เพราะว่าปกติเวลาปรับ Audio ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนใน UHD 5000 หรือรุ่นอื่นๆ ไม่มีไอคอนโชว์แบบนี้นะครับ นี่เขามีลักษณะเป็นพอร์ตโชว์เลย มันทำให้เรารู้สึกดูง่ายขึ้นว่า เอ้ย เราจะใช้พอร์ตไหน ไม่ใช่แค่ฟอนต์อย่างเดียว มีเป็นเหมือนลักษณะไอคอนพอร์ตให้ดูว่า อ๋อ นี่พอร์ต HDMI นะ นี่พอร์ต XLR นะ ที่เราจะใช้ในการ output เสียง เนี่ยครับ มีบอกเลย มี RCA XLR RCA มี HDMI Audio หรือว่า Main Port จะเอาเสียง Audio ออกทางไหนนะครับ หรือจะใช้ USB Audio In สำหรับการทำให้เครื่องนะครับเป็น DAC ที่เป็นแบบคุณภาพสูง ดัดแปลงกันได้ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเอาไปใช้อะไร แล้วก็มีเรื่องของ format ข้างล่างด้วยที่บอกด้วยนะครับว่ารองรับอะไรเสียงอะไรเท่าไหร่สมมุติผมบอกว่าผมลองเปลี่ยนไปนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเขาจะมี format ข้างล่างเนี่ยฮะเขียนบอกอยู่ รองรับอะไรเท่าไหร่ อะไรเงี้ยฮะนี่มันก็บอกอยู่นะครับว่ารองรับได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีเรื่องปรับพอร์ต XLR RCA นะครับเป็นเรื่องการปรับเสียงและในแต่ละพอร์ตและว่าเราจะปรับให้มันเป็นแบบไหน แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับ Apple Music ซึ่งตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะครับเรามาดู Network ตอนนี้ก็เป็นตัว Dual Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G ฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง Wi-Fi แล้วว่ารับได้ตัวเสามีให้ถึง 2 เสาต่อขึ้นมาแล้วยังมีตัวบลูทูธด้วยนะครับ อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับสายแลนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่า Samba Server นะครับ แล้วก็ในเรื่องของปล่อย hotspot จากตัวเครื่องนี้นะครับ ก็ทำได้ Other ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของปรับภาษานะครับ มีปรับไทยได้แต่ว่าไม่ได้ไทยทั้งหมดนะครับอันนี้ผมแจ้งไว้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ HDMI CEC มีเรื่อง Power Mode Hard Disk Sleep นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Fan Control Fan Control ก็คือเรื่องพัดลมนะครับของตัวเครื่องอยากให้ระบายได้ดีขึ้นไหม เครื่องมันจะได้แบบไม่ร้อนนะครับ แต่จริงๆตามหลักเครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับไม่ค่อยร้อนเลยในความคิดผม แล้วก็ที่ทดสอบมาใน UHD 5000 เก่าๆ แล้วก็ UHD 8000 อย่างตัวเนี้ยที่ผมเช็คมาเครื่องแทบจะไม่ร้อนเลยเพราะว่าข้างในเครื่องเนี่ยที่เราเคยเปิดมาดูเนี่ยเขาเรียกว่า flow อากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นพัดลมระบายอากาศเนี่ยอยู่ข้างใต้ แล้วตัวเครื่องยังมีตัวระบายอากาศด้านข้างเครื่องอีกนะครับประมาณนั้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องการเซตคีย์บอร์ดและอื่นๆแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของการทดสอบนะครับเล่นภาพและเสียงให้ดูแล้วกันครับเราจะมี insert ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นภาพเล่นไฟล์หนังเล่นแอปสตรีมมิ่งเป็นไงบ้าง แต่ละตัวเอามา test ทั้งหมดเลยเล่นแอปพวก music แต่ละตัวแล้วเป็นยังไงบ้าง ให้อรรถรสที่ดีขึ้นไหมการต่อเชื่อมต่อพอร์ตต่างๆเป็นยังไง ในทุกๆอย่างนะครับเราก็จะมีเป็นภาพและวิดีโอ insert ให้ละกันนะครับแล้วให้ทุกคนไปลองสัมผัสกันเองว่าเป็นยังไง แต่สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจและต้องการตัวเครื่องรุ่นนี้ หรือว่ามีความคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องมาทดสอบ ก็สามารถที่จะทดสอบกับตัวแทนจำหน่ายที่ทางเราแต่งตั้งได้ โดยสามารถที่จะสอบถามได้ทาง LINE นะครับ ID ของทาง @PKD ได้เลยนะครับว่าใครเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างที่ไหนจำหน่ายมีเครื่องรุ่นไหนอยู่บ้าง ซึ่งต้องเป็นจากทาง PhD นะครับเพราะว่าทางเราอ่ะเป็นผู้นะครับนำเข้าอย่างถูกต้องกฎหมายผู้เดียวในไทย และเป็น Exclusive Distributor แล้วนะครับในตอนนี้สำหรับตัว ZIDOO นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นนำเข้ามานะครับมันไม่มีการรับประกันนะครับตรงนี้ต้องระวังด้วย เราจะมีแต่ที่ PKD ที่เดียวที่มีการรับประกัน 1 ปีใช้อะไหล่แท้ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะทดสอบเครื่องก็สามารถที่จะทดสอบได้ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับโดยทุกท่านสามารถ add ไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามตัวแทนจำหน่ายแต่ละที่ได้เลยนะครับว่าในโซนไหนมีสั่งซื้อบ้างนะครับ
ถ้านี่ไม่ใช่ของคุณ อย่าขโมยจากสไปเดอร์แมน
Breathe out slowly.
Yield!
Don't make me kill you!
And when the time of men came,
Peter Parker. What the? That's right, folks.
พวกตัวร้ายทำให้เจน ตรงนี้แหละ ใช่มันกลับมา ไปกลับได้ครั้งเดียว ห้ามผิดพลาด ขอเชิญเสนาบดีแคว้นเว่ย เถิงรุ่ย
ทุกอย่างกำลังกลับมาดีอยู่ เริ่มพูดแล้ว
ใช่ Hey, Steve! What are monsters afraid?
สำหรับ UHD 8000 นะครับที่จัดจำหน่ายเนี่ยโดย PeakHD นะครับจะมีการการันตีจากทางหน่วยตรวจสอบของมอก.แล้วนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะด้านหลังนะครับฉะนั้นใครนะครับที่ต้องการสั่งซื้อตัว UHD 8000 แนะนำให้สั่งผ่านทาง PeakHD เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของเจ้าอื่นนะครับตอนนี้ทาง ZIDOO นะครับได้แจ้งแล้วนะครับว่าจะไม่ได้รับประกัน ซึ่งเท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามีการหิ้วนะครับจากด้านนอกเข้ามาขาย จะไม่อยู่ในรับประกันนะครับของทาง ZIDOO เลย ZIDOO จะไปรับประกันให้นะครับและทาง PeakHD ก็อาจจะไม่ได้รับซ่อมด้วยนะครับนี่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเครื่องทุกเครื่องนะครับตอนนี้จะต้องผ่านมาตรฐานมอก.และกสทช.แล้ว เราจะต้องส่งเครื่องเนี่ยเพื่อตรวจสอบในเรื่องของกระแสไฟนะครับแล้วก็การป้องกันในเรื่องของทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความปลอดภัยในเรื่องของเรื่องทรัพย์สินและชีวิตนะครับเพื่อว่าป้องกันเรื่องไฟช็อตอะไรต่างๆนะครับจึงต้องมีการส่งตรวจสอบนะครับแล้วก็ได้การันตีจากมอก.แต่เพียงผู้เดียวนะครับในไทยตอนนี้นะครับฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้ามีอะไรนะครับก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับด้วยประกัน PeakHD นั่นเองนะครับก็สำหรับตัว UHD 8000 นะครับสำหรับท่านใดที่ได้สั่งซื้อนะครับก็สามารถที่จะสั่งได้ผ่านทางช่องทาง Shopee นะครับหรือว่าทาง Lazada นะครับหรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มีการแต่งตั้งจากทาง PeakHD นะครับแล้วก็ถ้าวันนี้นะครับรีวิวของ UHD 8000 ไปแล้วนะครับในคลิปหน้าเรามีตัว Z3000 Pro นะครับที่มาจากทาง ZIDOO อีกทีหนึ่งด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง Z3000 Pro จะเป็นตัวที่รองลงมาจาก UHD 8000 นะครับซึ่ง UHD 8000 จะเป็นตัวที่ท็อปที่สุดในตอนนี้ แล้วก็เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้สำหรับกลุ่มคอคนเล่นพวกไฟล์หนังนะครับที่เป็น Media Player นะครับยังไงวันนี้นะครับทาง PeakHD นะครับแล้วก็ทางปอมนะครับจากทาง PeakHD นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ